สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็ สูตรที่น่าสนใจเนี่ยก็คือสูตรรวยไปดีนะฮะช่วงนี้นะครับเสียดายนะครับในสูตรสี่เก้าเก้านี่ปกตินี่นะครับหวยสัญจรนี่มันมักจะเข้านะครับเนาะแต่ก็ไม่เข้านะครับนั่นแหละนะก็เหมือนในสูตรลับนี่แหละในที่ในหลักหน่วยปกติมันจะเข้าแหละนะครับเนาะอ่ะมันก็สูตรเนาะอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะสลับปะปนกันไปนะครับเนาะฮะเนี่ยศูนย์ ศูนย์กับศูนย์ แปดเนาะ ไปออกอ่าออมสินกวนนะฮะหวยไทยก็เลยไม่มาออกนะครับอ่ะมาดูแล้วกันนะว่าแต่ละสูตรนี่จะได้เลขไหนนะครับเนาะอ่ะสำหรับในผลในงวดที่แล้วนะฮะก็ออกไปนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ในสาม สาม ห้า สองนะครับแล้วก็จะเป็นนะครับในที่ สอง ศูนย์นะสองบนสองล่างเลยนะครับเนาะอ่ะสรุปก็นะครับเข้าอยู่เนาะอ่ะดับล่างก็ถือว่าเอาอยู่นะทั้งหลักสิบหลักหน่วยเลยนะครับดับบนก็เอาอยู่เหมือนกันนะดับบนนี่ให้ไป ดับศูนย์นะในหลักสิบนะหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในเจ็ดนะฮะดับบน มาดูในล่าสุดนะอืมก็เดี๋ยวผม อ่าเดี๋ยว ดับบนยังไม่ได้ทำเลยนี่เนาะอ่ะนะครับเอาไว้งวดหน้าแล้วกันนะดับบนเดี๋ยวเอามาลงในแผ่นเดียวกันกับดับล่างเลยแล้วกันนะครับดับดับบนนี่ก็ ทั้งสิบทั้งหน่วยนะแต่เป็นสูตรมีสูตรเดียวนะดับบนมาดูในล่าสุดนะฮะสำหรับในงวดนี้นะครับอ่ะเริ่มแรกเลยก็จะเป็นในที่ในสูตรอะไรดี งวดที่แล้วก็มันชนกันเนาะได้สี่ชุดงวดนี้ได้เต็มเต็มชุดนะฮะก็จะเป็นในที่ในเก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่แล้วก็เก้า ห้านะครับสี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่นะครับแล้วก็ สี่ ห้านะครับ เอ๊ะทำไมให้มาแค่ชุดนี้นี่นะครับน่าจะชนกันเนาะปกติมันจะได้ชุดเต็มเยอะกว่านี้นะเนี่ย อ่ะน่าจะเป็นแค่นี้แหละนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรรวยไปดีนะฮะ รวยไปดีนะฮะ ก็ในสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นี่รวยไปดี ห้างวดเลยเนาะนะครับเนาะ อ่ะขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับสูตรนี้เนี่ยฮะก็จะเป็นในที่ในหกสี่ หก สาม หก หก เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด หก แปด สี่ แปด สาม แล้วก็แปด หกนะฮะสลับในสูตรนี้นะครับขอให้เข้าเป็นหกงวดติดๆแล้วกันนะครับเข้าเป็นเจ็ดงวดแปดงวดเก้างวดเข้าเรื่อยๆเข้าต่อเนื่องแล้วกันนะครับแต่ก็นั่นแหละนะมันเป็นเพียงการคำนวณเท่านั้นเนาะนะครับเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปรุงกันไปแล้วกันนะแต่งวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับเนาะต่อไปเป็นสูตรสี่เก้าเก้านะ ปกติมันจะตัดเข้านะหวยสัญจรนี่สูตรนี้นี่นี่ครับแสดงว่าไม่ปกตินะหวยสัญจรออกรอบนี้นะครับสามตัวก็ให้เป็นที่หนึ่งสอง สามหนึ่งสองแปด หนึ่งสามสามแล้วก็หนึ่งสามแปดนะครับสลับในชุดเด็ดหนึ่งหลักร้อยหนึ่งหลักร้อยหกแล้วก็เป็นที่ในหกสองสาม หกสองแปดหก สามสามแล้วก็หกสามแปดนะฮะสลับในสูตรนี้นะฮะสูตรสามตัวนะครับสี่เก้าเก้าก็อย่าลืมนำไปตัดสองตัวแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันก็ตัดเข้าบ่อยอยู่เหมือนกันนะสองตัวนะครับเนาะสูตรสี่เก้าเก้านะฮะต่อไปก็จะเป็นในสูตรสิบเก้าปีนะฮะ สูตรสิบเก้าปีในงวดนี้ก็หลักร้อยชนกันในที่ในสี่นะฮะเนาะ ก็จะได้ในที่ในสี่ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์เนี่ยเลขออกไปแล้วคำนวณว่าสี่ สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ สี่ ศูนย์ หนึ่งนะฮะ สำหรับในสูตรนี้นะชนกันในหลักร้อยก็เลยได้แค่นี้แหละนะครับเนาะอ่ะผ่านไปแล้วในสูตรสามตัวทั้งสองสูตรนะก็เป็นสูตรเก่านะใช้มาก็หลายงวดมากๆแล้วนะฮะเนาะอ่ะต่อไปก็จะเป็นในที่ใน เลขดับนะดับล่างก็ถือว่าเอาอยู่นะครับในงวดที่แล้ว ผ่านนะครับทั้งดับสิบแล้วก็หลักหลักหลักหน่วยเลยนะครับเนาะ แล้วก็ในล่าสุดนะฮะดับสิบ ดับหน่วยนะครับก็จะเป็นที่ในหก สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะสลับในหลักสิบหลักหน่วยนะครับก็จะยังเป็นสองเหมือนเดิมนะครับห้า สี่ สอง เจ็ดนะดับขักดับแน่นะสองนะครับเนาะ สูตรแรกเนี่ยเข้าดีนะครับแต่ถ้ามันจะหลุดนี่ก็คือสอง สาม สี่ ห้านี่แหละนะ สูตรหลักสิบทั้ง สูตรที่หนึ่งเนี่ยนะทั้งสิบทั้งหน่วยเนี่ย นะไม่หลุดมาผมว่าหลายงวดแล้วเนาะนะครับเนาะยังไงก็ขอให้มันเอาอยู่เหมือนเดิมแล้วกันนะครับสลับในสูตรเลขดับล่างนะฮะต่อไปก็จะเป็นในสูตรล่างเดินดีนะเป็นสูตรล่างสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นานๆกว่าจะเข้านะฮะ เนาะ ล่างเดินดีนะเดี๋ยวจะมาเอาเป็นนะครับเลขดับเลยนี่สูตรนี้นี่นะฮะ อ่ะก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก นะฮะ อ่ะโอเคนะฮะก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับเนาะถ้ามาวิเคราะห์กันนะครับซึ่งตัวเลขที่น่าจะตัดออกเลยนี่ก็คือหนึ่ง สอง สอง หนึ่งเนาะเพราะว่านะครับถ้ามันชนกันแบบนี้มันไม่ค่อยจะมานะถ้าสองสูตรนี้มันชนกันเนี่ยชนในหนึ่ง สองเนี่ยตัดหนึ่ง สองเนี่ย นะฮะก็ไม่แน่หรอกนะครับนะ นานๆนะเดี๋ยวมันมาลอยออกนะครับอ้าวลืม เกือบลืมในสูตรลับนะฮะ นี่เกือบลืมแล้วนี่ฮะเกือบลืมแนว เห็นว่าบ่เขาวันวันนี้ก็ลืมซ้ำนะครับอ่ะศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ อืมอ่ะชนกันในเก้านะครับมันก็เลยได้แค่นี้นะฮะแปด ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า หก แล้วก็แปด หกนะครับ อ่ะเลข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 พศนะฮะก็อย่าลืมแล้วกันนะงวดที่แล้วเลขออกห้าสองสองห้าก็พศนะครับเนาะ อืมเลขคศนะครับนี่แหละ นะหรืออาจจะเน้นนั่นแหละนะเน้นศูนย์เน้นหกนะฮะวิ่งศูนย์วิ่งหกก็ได้นะครับเนาะอืมเพราะว่ามันงวดที่แล้วมันหลุดเนาะอ่ามันก็เข้าบ้างหลุดบ้างแล้วกันนะครับสลับปรับปนกันไปถ้าศูนย์ถ้าหกอ่าถ้าหกก็มีลุ้นนะฮะถ้าหกก็นี่แหละเอาในสูตรนี้ไปจับนะหก สองหรือหก สาม หรือหก แปดอืมนี่แหละนะเพราะว่ามัน เนี่ย มันมันมันเข้าบ่อยนะครับเนาะถ้ามันชนกันแบบนี้นะก็มันก็มีอยู่ในสูตรตรงตรงนี้ด้วยนะฮะในที่ในแปด หก อ่าแปด สามด้วยเอาสิเอาสินะครับ <laughs> เน้นเน้นเน้นนะครับแล้วก็หก สามด้วยอ่ะชนกันอีกนะครับเนาะอ่ะได้มันชนกันขนาดนี้นะครับก็ขอให้เข้าก็ขอให้ถูกแล้วกันนะครับเหมือนในงวดที่แล้วนะครับเนาะโดยเฉพาะในสูตรนี้สูตรรวยวีนะครับถ้าเกิดว่ามันจะมาบนนะซื้อไว้ตรงๆซื้อไว้ตรงๆในสูตรนี้นะก็มาห้าสองนะครับถ้าเกิดว่ามันจะมาล่างก็ซื้อในตัวกลับนะครับเนาะอ่าซื้อในตัวกลับในสูตรรวยไปดีถ้าชอบล่างนะครับเนาะอ่ะและนี่ก็จะเป็นแนวทางของใบหวยชัยดวงเฮนะครับชัยดวงเฮชัยดวงเฮงนะครับยังไงก็ขอให้ได้เฮได้เฮงได้เฮงได้เฮแล้วกันนะครับเนาะอ่ะหรือเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอในชุดสรุปแล้วกันนะฮะผมก็มีชุดสรุปให้เนาะอ่าก็เข้านะฮะเน้นล่างคู่เดียวนะไปไปออกปนนะฮะแต่บางท่านก็นำไปจับอยู่เนาะเออเพราะว่าเน้นให้คู่เดียวเองนะครับล่างเนาะอ่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ